In your own mind, turn to your demons, plus you think it's
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเสียงนี้นะครับ ก็สำหรับเสียงนี้นะครับผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันชื่อเสียงชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ขอเรียกว่ามันเป็นเหมือน K snare ออกก่อนแล้วกันนะครับ K ออกนั่นเองนะครับ ผมจะใช้ในการสอนก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่แน่ใจเพราะหลายๆคนเนี่ยบอกมาแบบก็จะบอกว่าเป็นการทำ K ออกของ Audiocle ของ Vocodah เป็นการทำ K
Mind turn to your demons, plus you think it's fine. So just fuck being on my turn to your demons cup.
มันเป็นการใช้หลักการของ K snare ก่อน แล้วก็ทำออกมานั่นเองนะครับ อาจจะเรียกว่า outward in K snare ก็ได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดหลายๆคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเราฝึกเสียง K snare ได้แล้ว เนี่ยเราทำไมเราต้องทำ K ออกมาด้วยทำไมต้องแบบว่าต้องไปฝึกเพิ่มอะไรที่มันเป็นเสียง K ทั้งๆที่มันเป็นเสียงเดียวกันนะครับ แล้วมันดียังไง และทำไมต้องฝึกนะครับผม อันดับแรกนะครับเสียง K ออกนะครับเป็นเสียงที่เราจะต้องกระแทกนะครับ แล้วก็ปล่อยลมออกมานะครับผมเป็นเสียงที่เราต้องใช้ออกมานั่นเองนะครับ คราวนี้มันก็จะไปตรงกับเสียงพวก throat bass ไม่ว่าจะเป็น contact อะไรพวกนี้นะครับ ถามว่ามันดียังไงเวลาเราไปตรงกับเสียงพวกนั้นนะครับ คือว่าเราสามารถทำแต่ละเสียงเนี่ยได้คือมีความต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตว่าเราทำ throat bass หรือ contact อะไรพวกเนี้ยพอเราจังหวะที่เราไป K snare เนี่ยมันจะมีการลากเข้า มันก็จะมีการสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับ อย่างสมมุติว่าเราฮัมนะครับ อืมพอเราใช้ K snare อืมอืมอืมคือมันจะคนละทางกันใช่ไหมฮะพอเราอืมทำออกมาแล้วเราทำ K snare เนี่ยก็จะแบบมีช่วงตัดของมันอืมอืมโดยที่ไม่ใช่บองโก้นะไม่ใช่แบบอืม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 อันนี้ไม่ใช่เสียงแบบดูดเข้าทันทีนะครับ ก็คือในหน้าที่นี้เราพูดหมายถึงว่าเสียงมันออกแล้วก็เสียงแบบดูดเข้านะครับผมอย่าง แล้วก็อย่างนี้นะครับ ก็คือจะมีการตัดของเสียงค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ จะต่างจากพวกกับ K snare ออกนะครับ ก็คือมันจะมีการตัดน้อยแล้วก็สามารถใช้ได้ต่อเนื่องอย่างเช่น throat bass อย่างนี้นะครับ ก็คือเสียงมันจะมีการแบบต่อเนื่องกันเลยไม่ใช่แบบ จะเป็นแบบ คือมันจะมีความต่อเนื่องมากกว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สะดุดเลยนะครับ เหมือน ก็คือจะเป็นเสียงออกมาทีเดียวเลยนะครับผม มันก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับได้หลายๆเสียงนะครับ เสียง K ออกนะครับ ก็ควรจำเป็นที่ต้องมีฝึกไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงที่แบบค่อนข้างเท่เลยก็ว่าได้นะครับ ก็สำหรับเสียง K ออกวิธีการฝึกนะครับ อันดับแรกเลยคือจะต้องมีพื้นฐานจากเสียง Duck sound แล้วก็อาจจะเป็นเสียง K snare ก็ได้ ก็แล้วแต่คนไปนะครับ แต่ว่าควรมีพื้นฐานจากสองเสียงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีพื้นฐานก่อนเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจว่าเราต้องใช้ลมจากจุดไหนนะครับ ว่าเราต้องไปเน้นจุดไหนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่มีพื้นฐานก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองฝึกฝึกกันดูนะครับ ผมจะบอกจุดแล้วก็พยายามจับใจความแล้วก็ลองทำตามดูนะครับผม เสียงนี้ก็วิธีการฝึกนะครับอ่าสำหรับคนที่มีพื้นฐานนะครับ หรือไม่มีก็ลองดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็คือ step แรกนะครับวิธีการฝึกนะครับ การจัดรูปแบบปากนะครับ ว่าการทำ K ออกมาให้มันเพราะให้มันเป็นแบบนี้นะครับทำยังไงนั่นเองนะครับผมก็คือให้เราลองทำ K snare ก่อน แล้วก็มาปิดเป็น duck sound นะครับ ถ้าเกิดทำ duck sound ได้เนี่ยเสียงนี้จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่า duck sound เป็นเสียงที่ออกมาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดจะเริ่มจากที่ K snare ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม ก็คือให้เราลองทำอ่ะเริ่มที่ K snare ก่อนแล้วกัน ให้เราทำ K snare นะครับ ให้เราจำจุดตอนที่ลมเข้าให้ได้นะครับผม แล้วก็จำจุดที่มันกระแทกนั่นเองนะครับ แล้วคราวเนี้ยให้เราเปลี่ยนจากจุดที่กระแทกนั่นแหละ ก็คือกระแทกเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าจะเป็นกระแทกโดยที่พูดกะออกมาตรงนั้นนะครับ โดยใช้มุมของ K snare ตรงนั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ปล่อยลงมานะครับ อย่างเช่น พอผมทำ K snare เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย ก็คือ ผมก็จะรู้มุมที่มันกระแทกละ มีการคือมีการกระแทกกันตรงจุดนั้นนะครับ คราวนี้ให้เราพูดกะจากจุดนั้นนะครับผม จากนั้นนะครับไอ้ตรงที่เราพูดกอไก่นะครับ ตรงที่มุม K snare เข้านะครับผม ให้พูดกะออกมานะครับ ตรงมุมนั้นครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือว่าคราวนี้ให้เราพูดกะออกมาเหมือนเดิมนะครับ โดยที่เราจะต้องใส่ลมเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือจะมีการแบบปล่อยลงมานิดนึงช่วยด้วยนะครับ เพื่อให้มันเป็นเสียงแบบที่มันแบบดูความแบบใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือวิธีการฝึกจาก K snare นะครับผมก็คือสามารถทำแบบตรงอย่างนี้ได้เลยนะครับ จับจุด K snare ตรงที่มันกระแทกแล้วก็เปลี่ยนเป็นออกมานะครับผมแล้วก็เพิ่มลมให้มันเยอะนิดนึงนะครับ อาจจะเพิ่มลมจนกระพุ้งแก้มสั่นอะไรก็ได้นะครับแบบ แล้วก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับแรกๆอาจจะไม่ใช่เป็นเสียงนี้ก็ได้นะครับ แต่นี่คือว่าพอฝึกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราจะรู้จุดว่าถ้าเราปรับรูปแบบปากตรงไหนอะไรยังไงเสียงมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ลองฝึกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ฝึกก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่จับจุดนะครับผมว่ามันทำยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ทำ duck sound ได้นั่นเองนะครับ คือว่าจะง่ายกว่าคนที่แบบเริ่มจากเสียง K snare มากๆเลยนะครับ เพราะว่า duck sound เนี่ยมันเป็นเสียงที่ทำออกมาอยู่แล้ว โดยที่เราไม่จะต้องไปไปจับจุดแบบว่าเปลี่ยนจากเข้าเป็นออกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ทำ duck sound ได้นะก็คือต่อเนื่องจากตรงนั้นก็ได้นะครับ อย่างเช่น duck sound ใช่ไหมครับ นี่นะครับ ตรงจุดที่ duck sound ครับ ให้เราพูดกะจากตรงจุดนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผม
Turn to your demons, plus you think it's fine.
แล้วก็ ก็สำหรับสิ่งนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับระดับความยากให้เป็นปานกลางแล้วกันนะครับเพราะว่ามันต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับผมก็สำหรับเวลาไปใส่โน้ตก็สามารถไปใช้เป็นตัวแทนตัว K ได้เลยนะครับแล้วก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอยากให้สอนเสียงอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม